พี่เปิดด้วยอันนี้นี่เหมือนกับกินยาขมเลยนะ <chuckles> อาครับ
พฤติกรรมอะคือส่วนประกอบของตัว personal แต่ละคนกับ e environment แค่นั้นเอง เอาตัว
อืม
แรกก่อนแล้วกัน ตัวแรกคือทฤษฎีพฤติกรรมอะมีคนก็ศึกษากันเยอะว่าพฤติกรรมของคนอะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันมี factor ของอะไรบ้าง มันมีตัวหนึ่งที่อาจจะฟังดูง่ายๆ ซึ่งมันก็ง่ายจริงๆ แต่พี่กลับชอบ เพราะว่ามันเป็นตัวพื้นฐานความเข้าใจที่ดี มันมีเป็นสมการเลยนะ
อะฮะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดู เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู ปึ๊บ เขาบอกว่า นี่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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ B เท่ากับฟังก์ชันของ P และ
โอ้โฮพี่
E <laughs> เราจะเนิร์ด เราต้องเนิร์ดให้สุด
ฟังก์ชันเลยเหรอมัน <chuckles>
<laughs> ให้คนคิดก็คิดเป็นฟังก์ชันจริง พี่ก็คนคิดพี่ชอบ <laughs> B เท่ากับฟังก์ชันของ P กับ
โอ๊ย
E
พี่เปิดด้วยอันนี้นี่เหมือนกับกินยาขมเลยนะ
<laughs>
<chuckles>
แต่ว่า แต่มันง่ายมากก็คือ B คือ behavior พฤติกรรม
อาครับ
พฤติกรรมอ่ะคือส่วนประกอบของตัว personal แต่ละคนกับ e environment แค่นั้นเอง
Personal ก็คือ
ครับ ส่วนตัวแต่ละคน
ก็อา งั้นเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเอ็กซ์ก็คือเรียนรู้ไปสดๆกันนี้ก็คือ
individual เออ
Environment น่ะ แบบหนึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมของคนได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะมี behavior เหมือนกันในสิ่งแวดล้อมนั้นเพราะมันเป็นเรื่องของ personal ด้วยก็คือมีทั้ง personal แล้วก็พฤติกรรมเอ๊ยกับ
ใช่ จะ ใน นั้นๆ personal ด้วย
environment
แค่นั้นเอง แล้วมันฟังดูเนิร์ด ฟังดูยาก แต่มันมีความหมายแค่นั้นเอง
อืม
ดังนั้นก็คือเป็นนี่เป็นแบบเป็น paper แรกๆเลย
สมมุติ สมมุติ อะ
เป็นการศึกษาแรกๆ ว่าไง
สมมุติเอ็กซ์บอกว่าพฤติกรรมที่เอ็กซ์อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยช่วงนี้มีงานสัปดาห์หนังสืออะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องกองดอง <chuckles> กองดองก็ไม่ยอมอ่านกัน
กองดองกองดอง
แต่ว่าถ้ามีพฤติกรรมอยากให้มีพฤติกรรมการอ่านหนังสือขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เป็นเรื่องของ
ไปปรับที่พฤติกรรม
อะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ได้
หรือปรับที่ behavior ปรับที่ environment
ถ้าเรา ถ้าเราอยู่ที่ environment แบบว่าเรามีหนังสืออยู่ใกล้ตัวต่างๆ environment เปลี่ยนไปก็จะอาจจะส่งผลต่อให้เราอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้น ได้
ซึ่งอันนี้เป็นทริคการอ่านหนังสือของพี่เลยนะ เอ็กอาจจะรู้ว่าพี่ชอบอ่านหนังสือ พี่อ่านหนังสือปีละหลายเล่ม
อืมๆ
ปีนี้
เยอะมาก
อ่านไป ประมาณ 80 เล่มแล้วปีนี้
โอ้โฮแต่นี่ปลายปีพี่เอาให้ถึง100เลยไหมเนี่ย
ตั้งปีนี้น่าจะไม่ถึงเป้าว่าตั้งเป้าไว้ 120 คงไม่ถึงแล้ว แต่น่าจะได้ 100 <chuckles> เป็นปีแรกที่ตั้งไว้เยอะ
โอ้โฮ
ไม่น่าตั้งเป้า
สุดยอด
ทรมานตัวเอง แต่แบบ เพราะว่าตัว P ของพี่ก่อน personal ของพี่ พี่ชอบอ่านหนังสือ
อืม
ดังนั้นอ่ะ พี่เลยไม่เหนื่อยกับการอ่าน แต่พี่ไม่เตะบอล ดังนั้นพี่ไม่มีเวลาไปเตะบอลเหมือนคนอื่น พี่ไม่ชอบออกกำลังกาย
อา
outdoor ดังนั้นตัว P ของพี่เรื่องอ่านหนังสือสบายมากสำหรับพี่ เห็นนะ ดังนั้น behavior มันไม่มีปัญหา
ส่วน E อ่ะก็ทำให้มันง่ายสะดวกเข้าไปอีกทีมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้า
ซึ่งตัว E ของพี่
มีแรงต้าน
พี่ทำโดยการที่พี่มีหนังสือวางไว้ทุกที่
อืมอย่างข้างหลังพี่อย่างเงี้ย
ห้องน้ำห้องนอนข้างหลังพี่คือมันจะมีอ่านแต่พี่อ่านทีได้หลายๆเล่ม
อืม
ไปรับลูกก็หยิบเล่มนี้ติดกระเป๋าไปยังไงกระเป๋านี่มี1เล่มแล้วมันได้อ่านเล่มนี้แล้ว
เดี๋ยวมี
Environment มันก็ support
ก็อะไรนะจังหวะเวลาไงปุ๊บได้อ่านแล้วเพราะพี่ P ของพี่คืออ่านหนังสือชอบอ่าน
อืม ใช่ behavior มันก็เลยเกิดอันนี้แบบอธิบายแบบง่ายๆแต่จริงๆแล้วตัว E environment เนี่ยมันรวมถึงสังคมโซเชียลอะไรแบบ ทั้งหมดเลยนะ structure มันก็แบบแล้วแต่จะมองเลยแต่เราเอาง่ายๆคือสิ่งแวดล้อมนอกตัว
อ่ะงั้นก ลับกันก็คือถ้าอยากจะให้พี่ตังหยุดอ่านหนังสือ
อืม
สิ่งที่ต้องทำก็คือ
สมมุติ
ตัด E พี่ออกไป
ตัว P พี่ ตัด E ออกไปพี่ก็ไม่อ่านแล้วเห็นเปล่า behavior พี่ก็ไม่มีเอาหนังสือไปไกลๆตัวพี่ใส่ตู้ล็อกไว้พี่ก็อ่านไม่ได้แล้ว
เพราะว่า ถึงพี่ตังจะมีเป็นแบบคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแต่ถ้า E ไม่มีหนังสืออยู่ใกล้ตัวหรือพี่ต้องแบบ
อืม
ไปขัน ล็อก ไขรหัสเพื่อเอาหนังสือออกมายากเลิกอ่านดีกว่า อันนี้ก็คือ
ใช่
เปลี่ยนพฤติกรรมได้ด้วยการอะไรตัด เปลี่ยน environment ก็ส่วนหนึ่งแต่กลับกันปรากฏ
ใช่แล้ว
X เนี่ยไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ X อยู่ในพฤติกรรมอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบพี่ตังก็ได้
อืม
เหมือนกันมีหนังสืออยู่ทุกที่ พกหนังสือติดกระเป๋าไป แต่พอว่างทีไรหยิบมือถือขึ้นมา เปิด Facebook ดูตลอดเลยไม่ได้สนใจจะอ่านหนังสือ
อืม
ก็ไม่เกิดพฤติกรรมอ่านหนังสือเช่นกัน
ใช่แล้ว
อืม อันนี้ก็คือทั้ง P และ E personal กับ
ตัว E
environment ฮะ เฮ้ยอันนี้เหมือนเข้าใจง่ายแต่ พูดตามตรงพอฟังแล้วจัดการอะไรได้ยากมากเลยเพราะว่าเรายุ่งกับ personal ไม่ได้เลยพี่ เราไปเหมือนกับ personal มันเป็นแบบอะไรที่เราควบคุมไม่ได้
ใช่ ที่ มันเป็น personal ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวแรกๆของการศึกษาตัวนี้เขาก็มีการไปขุดต่อว่าไอ้ตัว personal เนี่ยมันก็อาจจะต้องลงลึกให้มากขึ้นว่า personal มันมาได้ยังไงมันก็เลยไปบอกว่าเฮ้ยไอ้ personal แต่ละคนจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่อยู่ที่แค่ความชอบหรือไม่ชอบ มันจะไปมันไปเท่ากับ B เท่ากับ M บวก AP ที่คุยกันตอนแรก